สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาแก้ไขระบบ อิมโม Nissan Teana J32 นะครับลูกค้ามีกุญแจรีโมทนะครับที่ใช้งานทุกวันนะครับรีโมทกดล็อก กดเปิดทำงานปกตินะครับรีโมทกดล็อก กดเปิดทำงานนะครับแต่ว่าเวลากดปุ่มสตาร์ทนะครับ ไม่สามารถที่จะ on รถได้นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นรูป พวงมาลัยรูปกดปุ่มสตาร์ทแบบนี้นะครับสตาร์ทรถไม่ได้นะครับผิดปกตินะครับเดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ครับหลังจากทำการรื้อรถตรวจเช็คอุปกรณ์ที่เสียนะครับเช็คระบบไฟนะครับแล้วก็ใช้เครื่องสแกนวิเคราะห์ปัญหานะครับ ก็จะมีโค้ดที่มีปัญหาขึ้นแดงค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนอะไหล่ที่เสียแล้วก็ลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับมาบริการรื้อถอดนะครับถึงที่ใช้เวลาทำประมาณ1ชั่วโมงเสร็จนะครับคันนี้ ทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากทำการเปลี่ยนอะไหล่ที่เสียเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ประกอบรถนะครับ ทำให้ครบหมดนะครับเช็คโค้ดลบโค้ดนะครับลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับกุญแจรีโมททุกดอกใช้งานได้ปกตินะครับล็อก เปิดนะครับทดสอบนะครับ เหยียบเบรกครับกดปุ่มสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดใช้รถ Nissan Teana J32 นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับ หน้าปัดเดินไมล์ขึ้นเป็นรูปพวงมาลัยรูปกดปุ่มสตาร์ทนะครับสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ กดปุ่มแล้วเงียบไม่มีอาการตอบสนองนะครับมีบริการแก้ไขถึงที่ทั่วไทยนะครับรถเสียรถสตาร์ทไม่ติดกุญแจหายทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับเรียกใช้บริการได้ครับ